ที่วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษก นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี เป็นประธานในพิธีบรรพชาสามเณรที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งกระทรวงมหาดไทยจัดโครงการขึ้นในส่วนกลางที่วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกและส่วนภูมิภาค ณ วัดที่จังหวัดกำหนดทั้ง 76 จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อแสดงความจงรักภักดี ความกตัญญูกตเวที และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ มีสามเณรเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนทั่วประเทศรวม 8,982 คน ซึ่งจะศึกษาและปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน 2567 โดยสามเณรจะได้รับความรู้ในเรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นคนดีมีคุณธรรม จริยธรรมและศีลธรรม ตลอดจนให้บิดามารดาผู้ปกครอง และพุทธศาสนิกชน ได้มีโอกาสร่วมบำเพ็ญกุศล ให้เกิดความรักความผูกพันใกล้ชิดกับวัดและศาสนามากยิ่งขึ้น โดยจะมีพิธีลาสิกขาในวันที่ 6 พฤษภาคม 2567